คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือมากกว่า สิบแปด ปี ควรใช้สมองไตร่ตรองคิดวิเคราะห์แยกแยะ ในการรับชมหรือคิดเองไม่เป็นก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ โอเคครับ สาม สอง หนึ่งฮะ ฮะ ทำไมปกเกมมันแปลกๆวะเฮ้ย โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็มาอยู่กับผมนะครับ Bossy Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Fish Stop ประยุทธ์นะครับผม โอเค เกมนี้มีความมืดและการใช้ไฟฉายแต่ไม่มี jump scare แนะนำให้สวมหูฟังเพื่ออรรถรสของเกม เกมนี้สร้างเพื่อ สร้างขึ้นเพื่อความความโอเคความบันเทิงเท่านั้น เรื่องราวในเกมเป็นเพียงเรื่องราวที่แต่งขึ้น ห้ามเลียนแบบเอาพฤติกรรมของตัวละครในเกมนี้ไปใช้ที่บ้านโดยเด็ดขาด เขาเตือนมาแล้วนะ และอย่าลืมไปซื้อเกมชานมไข่มุกด้วย ด้วยไมตรีจิตจากโอเว่น โอเค รู้เรื่อง ขอบคุณที่เตือน มา โอ้โห โอเค โอเค พอเข้าใจได้ว่ามันเป็น สาม ดี นะ มันเป็นภาคสาม เอ่อ เกมหลัก กำแพงสีขาวใช่ไหม เล่นเป็นเนื้อเรื่องก่อนละกัน ฮะ อย่าให้โดนจับนะ กำแพงสีขาว ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของทันใดนั้นก็มีรถตู้มาจอดข้างฉัน มีชายชุดดำสองคนวิ่งลงมาจากรถ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ คนหนึ่งรวบตัวฉัน อีกคนเอาถุงมาคลุมหัวฉัน และทุกๆอย่างก็มืดลงไป รู้สึกตัวอีกที ก็มาอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นซะแล้ว เชี่ยน่ากลัวว่ะ ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที
เอ๊ะ
ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว
ทำไมกูฟังแล้วกูทุกข์วะ
แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น พอฉันลองเปลี่ยนเพลง คุณก็ตื่นทันที
กูรู้แล้วทำไมกูถึงไม่ตื่น
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเธอเป็นใคร
ลืม ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา
อือฮึ
สวัสดี
สวัสดี
ฉันชื่อปรีดา ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ
ดีจ้ะ
และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้
นักแลบ <laughs> กูไม่เห็นมีลำโพง
และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง
มีอันตรายกว่าคนนั้นอีกเหรอ
คนอย่างคุณสมควรจะถูกกำจัดให้หายไป แต่ไม่ต้องห่วง
กูไปทำอะไรไปวะ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจึงมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับคนอย่างคุณ นั่นก็คือ การปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์
เอ๊ะแต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
กูพอจะรู้เลยอิงจากอะไร
นี่คุณไม่รู้ตัวเลยหรอว่าคุณทำอะไรลงไป หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกผิดกันแน่ เอาเถอะ
อืม
ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้
เหมือนกูน่าได้
วันนี้คุณไปซื้อไฟแช็กที่ร้านขายของชำแทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของนายทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล
กูซื้อไฟแช็กอันตรายมากเลยวะเนี่ย
และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง
อือหือ
ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
ฮะแค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
โอ้โห
แค่ งั้นหรอ
แค่ด้วย
คุณคงไม่ได้รู้สึกผิดเลยสินะ ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว
อะไรเนี่ย
ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
เรื่องเกิดจากกูซื้อไฟแช็กไฟแช็กกูมันไประเบิดบ้านมึงหรือไงเนี่ยเฮ้ย นี่อะไรอะ ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะแสดงว่ามีคนอยู่กับเราอีกคนหนึ่งเหรอ น่าจะใช่นะแล้วเราโดนอยู่ในห้อง ไม่มีชักโครกให้แกหรอกอ้าวแล้วกูขี้ยังไงเนี่ย แล้วปวดขี้อ่ะฮัลโหลเฮ้ยมีนี่ว่ะกุญแจกุญแจ ดีไม่มีชักโครกแต่มีกุญแจวางไว้ทำไมในห้องน้ำวะกูไม่เข้าใจ ไฟเปิดไฟ โอ้โห เออ ไอไฟแช็กที่กูถือนี่กูไปซื้อมาแน่เลยกูดูทรงละ เอาล็อก แล้วทำอะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะ เอ้าไปไหนอ่ะ โหล อ่ะเปิดประตูแล้วไง ใช้กุญแจเหรอ ฮะ กดอะไรอ่ะ กดอะไรอ่ะ ก็กุญแจไงก็เก็บมาแล้วไง แล้วทำไมไปไม่ได้อ่ะ ฮะ ไฟก็เปิดกุญแจก็มี กูออกไม่ได้ กดอะไรเนี่ย อ๋อ กูเก็ตละ ฮะ โอเคเปิดได้ โอ้โหเฮ้ย ใครกรีดวะ
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
กูไม่ตกใจกูไม่ผิดกูแค่ซื้อไฟแช็กอย่ามาอ้อง เปิดไฟเปิดไฟเฮ้ยเฮีย เฮียเย็ดเป็ด รูปปั้นเหรอหรืออะไร โอ้โหใจหายเลยเย็ดเค ช่วงนี้มีข่าวคนหายเยอะมากเจ้าหน้าที่หลายท่านคงจะเดาได้ไม่ยากว่าสาเหตุที่คนหายไปเพราะอะไรผมจึงอยากให้ทุกท่านเตรียมสถานที่ให้พร้อมเพื่อที่จะ ได้รองรับคนเหล่านั้น อืม มีคนหายนะก็ก็พอจะรู้แล้วว่าหายไปไหนคนหนึ่งแม่งอยู่ในห้องนี้ไงแม่งหายไปวะผมยังอยู่ สวัสดี โอ้โหเหี้ยไม่น่าปิดเลย ไปดีกว่า เฮ้ยมันมันมีถุงข้าวอะไรตรง <coughs> ทางด้านขวาขวาล่าง เปิดไฟ เปิดใช่ไหมเนี่ย เปิดให้หมดเลยดีกว่าทั้งนั้น เหี้ยแม่งเริ่มเริ่มไหม้เริ่มไหม้ละเริ่มไหม้ละ เฮ้ยประแจ โอเค เมื่อกี้ก็โง่ตั้งนานเปิดประตูไม่ได้ โอ้แม่งมืดว่ะ โอ้ fuck มีห้องที่มีผ้า เดินเข้าไปไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้ไฟแช็กเลย เปิดไฟ อืม เฮ้ย <laughs> ได้แล้วหนึ่งถุง อุ้ย มือลั่น ไม่มีอะไร เปิดไฟ เปิดไฟให้หมด กลัวอีตัวนั่นแม่งจะเดินออกมาว่ะ มันจะเดินออกมาไหมเนี่ย วิ่งไม่ได้ด้วย เอาวิ่งได้เฮ้ย โอเค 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 เออ เออ บางทีมันวิ่งมันก็อะไรเนี่ย <coughs> เฮ้ย วิ่งค้าง โอเค รู้เรื่อง ดี เพื่อความปลอดภัย
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม
เห็น
มันคือลิฟต์ แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม
อือหือ ไม่บอกกูนึกว่าโปรเจคเตอร์
นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
แล้วไง
อ๋อ
เปล่าหรอก แค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว
เอ้าพูดทำไม
คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่
ยังไงเหรอ
เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
อืม
แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
ขอบคุณที่บอกกูจะได้อุดหู
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ
อือหือ
สัตว์ กษัตริย์
สัตว์กับสัตว์
ไม่มีทางหรอกน่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
เออ กูไม่ผิด กูจะตะโกนทำไมวะ
หึหึ เอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
เฮ้ย จะตะโกนทำไมก็ไม่ผิดแต่แค่ซื้อไฟแช็กไม่ได้
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม
จุดระเบิดนิวเคลียร์เออ
ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น
อืมกูไม่ได้ฟัง
และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้
กูบอกว่ากูไม่ได้ฟัง
และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน
อือฮึ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก
หึ
แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ด้วยเชือก
เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์
เฮ้ย
เชื่อฉันนะ โดนกัดแค่นิดเดียว
โดนกัด
ไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวก็ตาย
ฮะ ไม่เจ็บเดี๋ยวก็ตาย สรุป อะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้ยคาราโอเกะเหรอ <laughs> ดี เอ็ม ซี เพลงอะไรวะเนี่ย โย เฮ้ย เตียง
คุณรู้ไหม คุณนั้นเคยตาย
ฮะเคยตาย
คุณเคยตาย เคยตายแต่ลืมไป
โอ้เพลง
คุณเคยตาย เคยตายมามากมาย พอใกล้ตาย ใกล้ตายไม่คุ้นสักที
โอ้เพลงนี้กูว่ายังเพราะกว่าเพลงที่มึงเปิดให้กูตอนหลับเลย
กลัวก็ต้องตาย
ไปดีกว่า
ไม่กลัวก็ต้องตาย
ไม่กลัวก็ต้องตาย
กลัวก็ต้องตาย
คาน ทางข้างหน้ามันดูไม่น่าไว้ใจเลยทุกคน ไม่กลัวก็ต้องตาย แล้วถ้ากูกลัวกูจะตายไหมเฮ้ยเหี้ย เหี้ยมีมองด้านหลังด้วย อะไรเนี่ย รถเข็นใครเข็นมาวะ โอ้โหทางอย่างมืดเย็ดเป็ด โอ้กูปิดไฟแช็กไม่ได้ด้วย ปิดแล้วกูมองไม่เห็นแน่นอน อืมกูขอสำรวจก่อน โอ้โหเยี่ยมเมื่อกี้ติดเทอร์โบมาเลยสัตว์ ทอดจิวด้วยมั้งเมื่อกี้ สำนักไหนวะ อุ้ยเหี้ย checkpoint ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมาถึงไส้กูนัวเลยสัตว์เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ลองไม่มี jump scare ลุงไม่น่ากลัว jump scare อีก โอ้โหเสียง แล้วก็วิ่งค้างเลย รู้ต้นตอของรถเข็นแล้ว โอ้โหดูท่ายืน ท่ายืนพร้อมบวกกับกูมากแล้วกูจะเดินไปยังไงเนี่ยค้างอยู่งั้นนะเฮ้ยกูต้องวิ่งหนีเหรอ โอ้โหเสียง เสียงก็คุ้น เนี่ยคนเนี้ยอันตรายกว่ากูอีกไม่จับไปวะ เฮ้ยกูกูไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้พูดอะไรไม่เกี่ยวไม่รู้มันผมพูดแค่ในเกม ทุกอย่างเกิดขึ้นในเกมครับผม เฮียเดินอ้อมไปจะตายไหมเนี่ย จะวิ่งอะนะเฮียเฮียเฮียใส่กูนัวเลยเฮียนัวเนียชิบหาย เฮ้ย วิ่ง ล็อกไหมเปิด ไปแล้ว หยิบหยิบเฮียหยิบหมดเลยลุงนัวไอ้เฮียลุงนัวกู อ่าไม่มีน้ำ เฮ้ยแล้วกูจะออกยังไงเนี่ยกูหยิบกูหยิบก่อน โอ้โห มาถึงใส่กูนัวเลยเฮ้ย คุณทุกความมือเขาคืนกิน กินข้าวแล้วไปเกิดใหม่ มีการให้กูแดกข้าวแล้วไปเกิด อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้เหมือนมันจะได้นี่มา เฮ้ย เสียงเดิน เฮ้ย กูว่าใช่ว่ะเฮ้ยเฮียเฮียลุงไม่ไม่ไม่ใช่ลุง ขอโทษขอโทษปิดประตูปิดประตูได้เหรอวะปิดประตูปิดประตู ปิดประตูเฮ้ย กูหยิบหยิบขวดเฮ้ยลุงนัวยิบหายเลย วิ่ง ไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยประตูประตูกุญแจกุญแจเฮ้ยเร็วไอ้เหี้ย เร็ว เร็วเปิดดิเฮ้ย
หลบในตู้งั้นหรอ น่าสนใจดีนี่
โอ้โหท่าเดิน
ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นเห็นไอ้นั่นวะ โอ้โห ยอมตาที่หันก็สุดฉันก็รู้สึกทันทีว่าพื้นที่รอบข้างนั้นเปลี่ยนไป สถิติใหม่สิบเอ็ดนาทีเจ็ดวิเหรอ โอ้โหลุงนวลจัด สุดจริงนะหนู โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันมีอะไรอีกวะ ไม่มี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  challenge เหรอ เนื้อเรื่องเหรอ อ๋อเดี๋ยวจะมีเนื้อเรื่องมาเร็วๆนี้ เอาไงดีวะเดี๋ยวไว้ต่อกันคลิปสองแล้วกัน คลิปนี้ไม่ไหวลุงมาถึงมันก็นัวผมยับเลย พูดลุงไม่ได้เดี๋ยวกูโดนรวบโอเคไม่เกี่ยวนะมันคือในเกมนั้นทุกคน จะไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงแล้วถ้ากูหายไปอ่ะกูจะเอาพวกมึงไปด้วยโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน ขอให้โดนรวบไปพร้อมๆกัน สาธุ